สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาชาแนลครับผมพี่น้องครับ กลับมาแล้วกลับมาพบกันพี่น้องแล้วไอ้หนุ่มไลฟ์สดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ พามาเบิง สิ่งประดิษฐ์ครับผมสิ่งประดิษฐ์ของเขยใหญ่ครับพี่น้องครับ
ตะกี้เฮ็ดกระถาง
ตะกี้แค่กระถางคนเบิงเป็นล้านพี่น้องโอ้ยเราสุดยอดแล้วความคิดเรา พามาดูสิ่งประดิษฐ์ของเขยใหญ่ครับผมวันนี้ครับพี่น้องครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมโอ๊ดเยาชาแนลด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันเลยพี่น้องเนาะ สวัสดีคนดูสามร้อย
ครับ
กว่าคนโอ้สี่ร้อยเออสี่เก้าสี่เก้าสี่ร้อย เขยใหญ่พี่น้องเขยใหญ่นี่คนนี้แฟนพี่หญิงนะครับผมแฟนพี่หญิง เดี๋ยวจะมีช่องคลอดออกมาทาง YouTube แล้วนะครับผมอีกไม่นานฮะเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ซื้อช่องมาเลยก็ คิดไว้กับเมีย
สายแดกครับ
สายแดกพี่น้องเตรียมตัวครับสายแดกครับผม
รู้แล้วครับ
ห่วยซีนง่วงเนี่ยปาดมา
คือคือคือ
ขาหนึ่งงัดเข้าปากเบิดเลย <laughs> นะครับผมพี่น้อง
หลังหลังจากศึกก่อน
หลังจากซึกหลังจากซึกครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวนี้ว่ามันศึกนี่
อ่าเตรียมไว้อันนี้ตัดเตรียมไว้คือถ้านี่รุยเดินได้ก็คือจะอ่าจะบวชให้เคยไงสิบวชให้พี่น้อง
บวชครับบวชแล้วหลังศึกละเตรียมพร้อมหลังศึกแล้วครับ
คือบนใบเนาะ พามาดูสิ่งประดิษฐ์ครับพี่น้องมันคืออย่างนี้ เฮ้ยไอ้นั่นมันคืออย่าง
จักรยานสามล้อเครื่องสูบน้ำ
จักรยานสามล้อพี่น้องจักรยานสามล้อเครื่องครับผม
สูบน้ำครับเครื่องสูบน้ำ
อ่านำมาจากนำมาทำเป็นจักรยานธรรมดานะครับผมนำมาตัดแล้วก็ตัดโครงฮะ แล้วก็มาเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง โอ้อันนี้คืออย่างนี้คือยังคงอยู่เรื่องสีเลย
ครับตุ๊กตาเผา
โอ้ตุ๊กตาเผาครับ
พร้อมครับสำเร็จ
สุดยอดครับสุดยอดพี่น้องโอ้ย
แต่ว่าในในในเมืองเขาสิใส่ล้อโกคาร์ท
อ๋อในเมืองหลอกกขาด
แต่ว่าเมาสิใส่ล้อแล่นน้ำบานเขาก็คือล้อจักรยานธรรมดาเขาครับ
ครับผม สุดยอดพี่น้องสุดยอด
นี่ครับ
อ่า
เป็นลักษณะนี้
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ๋อนี่พี่น้องประมาณนี้ แล้วก็
เรียนจักรยานละ
แล้วก็มันต้องใส่เครื่องยังครับเป็นจังสิรถจังสิเคลื่อนไหวได้นี่
เครื่องสูบน้ำ
อ๋อใส่เป็นเครื่องสูบน้ำครับพี่น้องใส่สเตอร์เนาะ
เครื่องสูบน้ำวางหลัง
เครื่องสูบน้ำวางข้างหลังตรงนี้นะครับวางหลังตรงนี้พี่น้อง
เดี๋ยวใกล้สิแล้วก็สิมีให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับมันสิมีเบาะมีขึ้นเบาะขึ้นโค้งขึ้นเครื่อง
ครับผมสวัสดีคนดูทั้งสองร้อยเจ็ดสิบสองคนครับพี่น้องครับ คอมเมนต์ไปอีกแล้ว
ทางบ้านนอกครับทางบ้านนอกนะครับนี่เฮ็ด
ความคิดสั่งสรรค์พี่น้องเอ้ยสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
เอาเศษเอาเศษเหล็กจาก นี่
เสียเล็กจากไอ้โค้งสร้างของไอ้ของง้อแล้วคุณเสียต่ำครับแล้วมาเห็นบ่ได้ซื้อพี่น้องบ่ได้ซื้อ
ไปซื้อครับเสียต้อมว่าเอามาเฮ็ดเลย
ได้ซื้อได้นี่รถนี่
เศษแต่เปิ้ลตุ๊กตา
ตุ๊กตาลงสีพี่น้องกลมๆนะแนวใส่เล็กกลมๆนะครับ โอ้ยความคิดเราพี่น้องเอ้ย แฮนนี่ก็ ออกแบบใหม่พี่น้องแฮนออกแบบใหม่นะถ้าเกามันสั่นมันว่า
อ่า
ถ้าเกามันสั่น
เฮ็ดให้มันกว้างแต่ว่าหาเบิ่งเสียต้อมเพิ่นสิอยากได้ทรงใดพร้อม
ครับผม
อยากได้ทรงเขาควาย
ฮะ
<laughs> อีแฮนหมอบ สำหรับเสือเตี้ย ตั้งเครื่องใส่ครับ โตมันนี่แหละครับ
ครับผม กำลังติดตามกำลังติดตามสวัสดีครับผมคอมเมนต์ได้ไหมพี่น้องคอมเมนต์ได้บ่คอมเมนต์ได้บ่
ติดตั้งเครื่อง
อยู่ในช่วงอยู่ในช่วงอยู่ในช่วงอ่ะ
แต่ว่าเครื่อง
นี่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  คือยังนี่คือหาแล้วว่าโอ้แนวขับมันย่างมาเลยแนวขับไป
พักเหยียบดิ
ลองมาดูลองมาดูลองมาดูเป็นเป็นลักษณะเลย
มันจะเป็นพักเหยียบสินะ
โอ้
แทนกันเอามีเห็ดแต่ตัวนี้มันมันสิปวดขาเขาก็เลยตรงนี้ตัวนี้พักไว้น้ำ
ไป โอ้ครับผม
นะ
เป็นได้แล้วจาก
คันนี้บอกไอ้สูงขึ้นก็นี่อยู่
โอ้โกคาดแล้วนี่ซ้ำโกคาดเลยนี่เนาะ
อาซ้ำโกขาดแต่ว่าเขาแล่นน้ำทางลัดไอ้ทางลูกลังได้
อ่าเบรกเบรกในบานเบรกแซงใส่อีกว่าเบรก
มีมีใส่เบรกดำลิด
โอ้มีเบรกดันบีดพร้อม
ใส่เบรกดำลิดอยู่
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
แต่ว่า เป็นรุ่นนั้นเป็นรุ่นพัฒนาของเสียต้อมอาจจะเป็นโชคหนาอาจจะเป็นของมอเตอร์ไซค์นะ
โอ้
ของเสียต้อมที่ลงทุนให้
โอ้เชื่อมรถเทสด้วยกันป่ะ
สีเฮ็ดเฮ็ดตัวนี้แล่นได้
โอ
เสียต้อม้เสียเอาเป็นเป็นโชคหนาเป็นของมอเตอร์ไซค์
ครับผมมามาลุ้นกันพี่น้องว่าเสียได้บ่แล่นได้บ่
แต่ว่า
มันต้องแล่นได้หรอไป
ข้างหลังอาจจะเครื่องวิบากใช้ทำประจักษ์นะ
แม่นบ่ครับ
ของเสียต้อมเพิ่นอันนี้เป็นรถต้นแบบซื่อ
อ๋อครับผม
สิเป็นลักษณะนี้แหละ
โอ้โห
ของเสียต้อมเหมือนกันสิอาจจะดูดีขึ้นกว่านี้
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา พี่เยาไปใส่อะไรจ้าพี่เยา พี่เยาอยู่กินข้าวพี่น้องกินข้าวอยู่ในในบ้านครับกินข้าวอยู่บ้านผม พี่เยากินข้าวอยู่บ้านจ้าคอมเมนต์ได้แล้วนะครับผมพี่น้อง
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งมันใกล้เสร็จอีกครับ
คือเก่งแท้แล้วนี่แหละผู้เฮ็ดนี่นี่พี่น้องผู้เฮ็ด
สิลงสีอีกอยู่นะลงพ่นสีไหม
เอ่อ นักประดิษฐ์พี่น้องในหัวเราไม่ได้นักประดิษฐ์แล้วนี่สเกิร์ตรถเล่านี่บ่ต้องห่วงพี่น้องสเกิร์ตรถเล่านี่เราเอาสิ่งประดิษฐ์ให้แล้วนี่สเกิร์ตเล่านี่ <laughs> เคยไงพี่น้องเคยไง สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวจังไดอ่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วชี้ได้ผมจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่
สิขี่มาจากบ้านเลย
อ่า
วางเครื่อง
เอาเอาแบบชี้มาตั้งเลยบ่
สิไปพ่นอ่าสิขี่มาจากคำเตยเลย
อ่า
สิพ่นสีเดียวเรียบร้อยมันขี่ได้ทุกอย่างเลยสิขี่ไม่เสียต้อม
ไม่ บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดาครับผม
เป็นรถเป็นต้นแบบของ ของ ของครัวนี่
<laughs> เลยการเลยการเลยการ อ่ามองนี่ก็ใส่เครื่องสูบน้ำเนาะวางเทิงเนาะ
เครื่องสูบน้ำสิวาง
ฮะ
วางข้างหลังเนี่ยมันสิมีตอขึ้นมาอีกอยู่
โอ้เครื่องสูบน้ำวางข้างหลังมันก็ใส่สูบมาใส่สเตอร์บ่
เดี๋ยวนี้อ่า ครับสิตีโทษสิโทษสเตอร์ใส่วางเครื่องใส่
บ่ล้างซื้อบ่ล้างแบบรถไถเด้อ จะนิ่มฮะ
แม่นบ่
<laughs>
ไม่ได้มีไว้แล้วบ่แต่ว่าท่านไปเอาเออสั่งไว้แล้ว
โอ้บ่ไม่ไหวแล้วโอ้ครับผมครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับผม
บ่ก็สิสูงเพียงนี้ละพี่
สิ่งประดิษฐ์ของเขยใหญ่พี่น้อง บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
เฮ้ยนะ แนวคัดอันเล็ก ถ้าแล้วจังเบิงสีนี่ชูชาติ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ขอบอก ข้างหน้าดี
เดี๋ยวจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกพี่น้องน้ำแล้วแล้วเนาะเพิ่นขึ้นโค้งไว้แล้วอย่างนี้ นะครับสิ่งประดิษฐ์ของเขยใหญ่
คิดว่าบ่เกินอีกอาทิตย์
เห็นไหม
เพราะว่ามัน
น่าจะชมเนาะ
ทั้งทั้งเด็กมาเฮ็ดงานพร้อมนะเดี๋ยวเวลาว่างเดี๋ยวเฮ็ดเอา
ครับผมโอเคครับผม
อ่า ครับ
เอาไปหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาถ่ายดูอีกเรื่องนะครับผม ตอนแรกไปละ ขอท่าขอท่าสุดยอด คุณพ่อคุณพ่อก็เบาหน้าพี่น้อง
สวัสดีครับ ผลิตปืน
ใช่ผลิต อันนี้แนวหากินเราพี่น้องแนวหากินที่บ้านสวนวัน
ยิ่งป่านี่นี่อันเน็ตแล้วนี่
อ่าอันนี้ได้แล้วพี่น้องเลย นี่มันได้แล้วนี่
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เป็นยิ่งป่า
ปืนยิงปลาพี่น้องมุดมุดยิงพี่น้อง มุดน้ำลงไปเล่นกับปลาแล้วก็ยิงใส่ปลาเสียบจึ๊บ
ข่อยบ่ ข่อยบ่ได้มุดจักเที่ยเด้ข่อยว่ายน้ำบ่เป็นข่อยยิงโก้
ฮะ โอ้จะยิงยุ่งเทิงป่ะ
เออ
เอาแค่เอาดากขึ้นมาเถิง
เจ้านี่เจ้าลอยลอยยิงเจ้านี่สายลอยยิงแล้วเจ้า
ย่างยิ่งก็ได้คือกัน
เอาพระเจ้าจะพาข่อยเฮ็ด
นางยิงเลยกันพี่น้อง
โอ้ยก็ก้มยางยิงเอาเลย
มันจะมุดน้ำ
นางยิงกันแล้วมันโบกกันดิ
โอ้ย คันคือผู้ถือกล้องไล่สดอยู่นั่นดากฟู
ว้า <laughs> ดากฟูงลองเลยวะ
ขาถึงดินดากฟูโอ้ยแม่นตัว
ร้อนบ่ทางนั้นว้ายบ่มีหม่องอยู่พี่น้องบ่มีหม่องอยู่
มีแต่ลูกเป็ดซ้ำลูกโป่งเลยอยู่ในท้อง
พี่น้องเขาเป็นบอกเนี่ย ทางไผทางบ้านใดฮ้อนอยู่นี่ฮ้อนคักอยู่นี่เจ้านี่บ้านเฮาอยู่นี่สามสิบสองนี่เขาประมาณสามสิบห้าเนาะ
ว่า สามสิบเจ็ดสามแปดเนี่ยซ้ำ
แม่นบ่
เอ้ย
ฮ้อนแล้วเนาะ เอาว่าพูด ปืนพี่น้องปืนปืนนะครับ
โอ้ยมันแข็งเลย มันลงน้ำ
แนวยิงปลาพี่น้อง
เออห่างแล้วพี่น้องเลย
นี่นะครับหางยิงสิพี่น้อง
ห่างแล้ว
หางแล้วยิงปั๊บนี่ ก็สิ
ของแท้
ต้องสิบอกไปใส่แล้วลูกปืนมัน
เกียบแตก
อันนี้เนี่ยตัวแม่น
มันมันแตกหรอวะ มันแข็งเลย
มันโดนแล้ว
มันเดี๋ยวมันโดนแล้วตัวเก่า
บ่แตกหรอกก็ยิ่งแนวนี่ล่ะ
โอ้
บ่ได้จับไว้เด้อยิ่งป่า
ติ๊กบาทพาลุยครับติ๊กบาทพาลุย
ปล่อยจับขึ้น
เออติ๊กบาทพาลุยคือรูปรอแน่เมียมาอยู่ว่าไง
บ่ได้ แบบนี้ บ่ได้ปล่อยเห็นมัน
นี่นะครับผลผู้ผลผลิตผู้ผลมักอ่า ทางนี้เนาะสายทางหากิน เป็นในตัวบันสิเห็นในตัวบัน จอหรอบ่ จอใส่ไก่บ่
อืม
เออ
อ๋อไม่เกี่ยวครับ
ร้อนคักจ้าเพื่อน ครับว่า
มอนแล้วเด้อมอนแล้วเด้อ
มาแล้ววะ คุณปูน้องคุณปูครับ คุณปูกลับมาแล้วนะครับผม อุบลร้อนสุดเลยจ้าโอ้ยอย่าว่าตัวอุบลครับอยู่นี่ก็ฮ้อน
โอ้ย ออกแดดบ่ได้เลยนี่ ร่มอยู่นี่
<laughs>
ตายคือมึงย่างอยู่
โอ้ยเดี๋ยวภารกิจจะไปล้อมรั้วนะครับผมล้อมน้ำบักจับพี่น้องนะฮะ กินข้าวแล้วแล้ว
สามสิบองศา
ยังไงนะ
ฮะจังหนังว่ายังเรา
สามสิบเอ็ดองศา
บ้าวหน้าเห็นนะคำเขาบอกบ้าวหน้าเห็น
ฮะ
เห็นน้ำเขาอยู่กับปืน
อ้าวเขาบ่ให้กินน้ำเด้
ฮะ
ไปยิงเองได้เขาว่า
อ๋อบ่เขาไปเกมสิ
เอ อ เออ
<laughs> มาตอนหน้าเสียไปน้อง
บ่บ่ไปยิงบ่ได้กินเด้ท่าน
เออเมื่อวานนี่มี เอฟ ซี ทักพี่ดีกว่าว่านี่
ว่า
แม่นบ้าวหน้าอยู่บ่จ้าท่านบ่แม่นครับผมโอดเจ้าท่านหรอก <laughs>
อืม
ทักแม่นบ้าวหน้าอยู่ท่าน เจ้าหลงเลย
โอ้ยลงหยังลงลงลงขี้โผลงหน้าแต่ว่าลงขี้โผไม่ลงหน้า
ฮะ สิโผล่กันวะ ขอบคุณคนดูสามร้อยนะครับผมหวยแว่นสองร้อยสามสิบคนพี่น้อง นี่นะครับมาไล่สดในเบื้องพี่น้องไม่ได้หลุดเนาะหลายหมื่นเนาะ
ซื้อนี่ได้แค่นี้
พี่น้องตามหาเจียวอ่ะ
ไปไปหาเจ๊
เดี๋ยวพาไปหาเจียวไปเข้า
กับเจ็บเพชรน่ะ
<laughs> สวัสดีคุณดูสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับผมพี่น้อง โอ้ยผู้สาวทางไหนก็สวยอะไรนั่งสวยอะไรพูดโอ้โห ผู้ใดเลยพี่น้องคือผู้งามมาเทบัน
สวัสดีค่ะย่องไปวะ
ฮะ
ย่องไปวะ
เนื้อน้องเจ้าน่ะ
เพราะว่ามันย่องคอยเนาะ
เอาบอกกับน้องเจ้าอะไรกับผู้งาม
เมื่อกี้ของพี่น้องย่างหมูเจิมรถเจิมรถเด้
คนสวยน้องคนสวย เชื่อมรถ จ้างหมูจ้าจ้างหมู
แมงมันก็หลายหลายกว่าสิกลับจับกินเบิดอยู่แมงวันนี่
สวัสดีคุณดูสองร้อยสี่สิบหกคนครับผม
ไล่สดไปเฮ็ดอีหยังวัน
พาไปเบิ่งสิ่งประดิษฐ์ของเคยไง พาไปเบิ่งสิ่งประดิษฐ์ของเคยไงนะ
คือว่าเบิ่งสิ่งประดิษฐ์ยางมาเฮ็ดหยัง
เบิ่งแล้ว
โอ้ยอีหยังอ่ะ
<laughs> ไล่เนี่ยฮะ เราเห็นรถอันโกขัด
เอาใส่ลูก
ลูกอยู่ในห้องตัว
บ่มีเด้
เอา สิบ่มี ใส่เบิ่งดู
โอ้แม่นบ่ฮึ
ไปเบิ่งกันดู
โอ้โอ้โอ้แม่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวทอดกล้วยให้กินอยู่ค่ะลืมลืม
ไปเบิ่งกันดู เดี๋ยวพาไปดูเด็กดัก พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
อีอย่างนี้ก็มารักทายกันอย่างนี้
สวัสดีคนดูสองร้อยแปดสิบสี่คนครับผม
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดีคนดูสองร้อยแปดสิบแปดคนครับผม
มาให้กำลังใจบ่าวนอนหน้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังเด็ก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 ขันมาเลย
เด็กๆน้องเฟนน้องเฟนสวัสดีค่ะก่อน
มามากี้ชาแนลฝากช่องยังมากี้ชาแนลฝากช่องยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ นำมาที่ไม่โฆษณาช่องตัวเองเลย
บอสนใจยังข่อยยังข่อยได้เบิ้ง
เออ
เพิ่นพูดดิสวัสดีคนดูสามร้อยยี่สิบคนนะครับผม
คุณไม่กินข้าวหรอบอก
กินบุหรี่เด้
เอา
เสียสิรู้งานตัวแล้ว
ลงไปแล้วบอก
อืม
อ้าว กี้ชาแนล
เอ้ย
น้องกี้ชาแน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูสามร้อยสามสิบเจ็ดคนครับผม
ล โอ้
ซ่องไหนนี่ซ่องไหนนี่ซ่องไหนนี่
ยห่อนคักเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ ช่องติ๊กบ้านผ้าลุยค่ะ ฝากเขาไปติดตามกันได้เด้อค่ะเด้อ
รู้อย่างเดียวไอ้ซ่องนี่
หมดหลายหลายได้ส่งนี่
ลุยตัว
หมดหลาย
ฮะ
หวาน
หมดไลฟ์ป่ะ
เออหวาน
เด็กๆค่ะเด็กๆ
มาอยู่เป็นเพื่อนนี่ลุยนี่ลุยไปกินข้าวเลยเลยเฝ้าห้องให้
เอาสวัสดีครับไม่ส่งไม่ก่อน ส่งก่อน
สิแยกกันก็บ่าวนอนหน้าอยู่พี่น้องผู้หนึงอยากเฮ็ดอันหนึงผู้หนึงอยากเฮ็ดอันหนึง
เออ โอเคคนส่งตัว
แมน แต่เดี๋ยวถาอดเย้าก่อนอดเย้าก่อนแยกอะไรมาเฮ็ดพร้อมกันมื้อหลัง
โอ้ยบอยากอยู่อยากอยู่ไม่อยากหรอก เมื่อยเมื่อยเทศลูกกับสองหนึ่งนี่ นะครับผมพี่น้อง โอเคครับผมพอสมควรเนาะพอสมควรแล้วนะฮะยังไงแล้วเราจะลาไปก่อนนะครับผมพี่น้องแล้วก็เจอกันใหม่ไลฟ์สดหรือสตรีมมิ่งสดครั้งหน้านะครับ
ไม่ได้หรอกมั้งยังไม่ได้กินข้าว
ลาไปก่อนด้วยเด็กๆนะฮะ
สวัสดีค่ะก่อนน้องกี้
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีครับเร็วๆมากี้
ค่ะแล้วสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เร็ว
บอสอนยังข่อยชื่อนี่
โอ้
โทรศัพท์
ย
นั่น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 
สวัสดีสวัสดีกันเร็วมาเห็นเนี่ย
โอเคพี่น้องครับผมเสียไหมคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอเจ้า Channel YouTube แล้วก็โอเจ้า Channel แฟนเพจด้วยนะฮะผม ลาไปก่อนครับผมลาไปก่อน
ไอ้ฟ้าฟ้าจะมีแฟนเพจอะไรพี่น้อง
อามิโด
มีแล้วช่องเพจเขาไปติดตามด้วยค่ะติ๊กฟ้าผ้าลุยด้วยกันค่ะ
อ่า จ้า โอเคจ้า จ้า
คนหลายค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อน เฮ้ยขอข้ามเบิ่ง
เด็กหน่อยจมนี่คือโกงค่ะเนี่ยฮะ
หมอลำฟังเก่งค่ะเว้ย
โอเคผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ง่ายเสร็จ